เรามาดูน้ำพุล้นนะครับ จริงๆตัวนี้เป็นของใหม่นะ แต่พ่อค้าเอามา test นะครับ เอามา test อัดวิดีโอนะครับ นี่ก็จะให้ดูลายครับก็จะมีไฟนะครับพ่อค้าใส่น้ำละ แบบใส่ถ่านนะครับ เดี๋ยวสวิตช์มันอยู่แถวนี้แหละ สวิตช์มันอยู่ข้างหลังนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีไฟ นะครับ ก็เป็น น้ำล้นก็จะมีไฟอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ ถ้าเป็นกลางคืนมันก็จะเห็น สวยเหมือนกันนะครับ ลองดู นี่ถ้าเราตั้งดีๆนะครับ อันนี้มันวางอยู่บนพื้นพรมนะครับ มันก็เลย ไหล ไม่ตรงเท่าไหร่นี่คราวนี้ไหลแล้วนะครับ ซูมดูชัดๆนะครับ ตั้งเป็นบนโต๊ะทำงานหรืออะไรก็ได้นะครับ เป็นฮวงจุ้ยนะครับ ถ้าเป็นกลางคืนก็จะสวยนะครับ กลางคืนก็จะมองสวย เสียงก็จะมีได้ยินเสียงมอเตอร์บ้างนะครับ แต่ค่อยนะครับ ค่อยมาก นะครับ ถ้า บางคนเอาน้ำไปผสมสี เอาน้ำเป็นผสมสีก็สวยนะครับ บอกเลยว่าเอาน้ำไปผสมสี สวยอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ